สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูวากันอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันในหน่วย ขนาด รูปร่าง รูปทรง และในวันนี้ครูวาจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมการประดิษฐ์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เราไปบริหารนิ้วมือกันก่อนค่ะ ด้วยกิจกรรมเบนยิมที่มีชื่อเพลงว่า It's Your Happy ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ กระดาษสี กรรไกร แกนกระดาษทิชชู่ ดินสอ วัสดุที่มีลักษณะเป็นทรงกลม ไม้เสียบลูกชิ้น และกาวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลย ขั้นแรกนะคะให้เด็กๆเลือกกระดาษสีขึ้นมา1แผ่นค่ะ แล้วหุ้มกับแกนกระดาษทิชชู่เลย จากนั้นใช้กรรไกรตัดกระดาษส่วนที่เกินออกค่ะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆเลือกกระดาษสีขึ้นมา1แผ่น แล้วใช้วัสดุที่เป็นทรงกลมนะคะ ทาบลงไป แล้วใช้ดินสอวาดค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยได้เลย เด็กๆก็จะได้กระดาษเป็นวงกลมแบบนี้เลยค่ะ แล้วพับกระดาษด้านบนนะคะ ลงมาเล็กน้อย จากนั้นม้วนกระดาษให้เป็นกรวยนะคะ โดยใช้มือด้านซ้ายค่ะ จับปลายกรวยไว้ แล้วใช้มือด้านขวานะคะ หมุนกระดาษเข้ามาค่ะ ให้เป็นทรงกรวยแบบนี้เลย จากนั้นจัดทรงให้สวยงาม แล้วทากาวได้เลยค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดกรวยให้เท่ากันเลยค่ะ ในการทำการประดิษฐ์นี้จะมีการใช้ของมีคม รบกวนท่านผู้ปกครองช่วยอยู่ดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆเลือกกระดาษสีออกมา1แผ่นค่ะ แล้วใช้วัสดุที่มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ที่มีขนาดเล็ก ทาบลงไปบนกระดาษสี แล้วใช้ดินสอวาดได้เลยค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยได้เลย ต่อไปให้เด็กๆเลือกกระดาษสีออกมา1แผ่นค่ะ แล้ววาดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยได้เลยค่ะ ต่อไปนำกระดาษที่เรานำไปใช้แล้วนำมาตัดเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมส่วนประกอบต่างๆเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาประกอบชิ้นงานกันค่ะ ให้เด็กๆทากาวที่กรวย แล้วนำไปติดกับแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ ติดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆทากาวกระดาษที่เป็นรูปวงกลม แล้วนำไปติดกับแกนกระดาษทิชชู่ได้เลยค่ะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆหยิบกระดาษที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมาค่ะ แล้วพับส่วนด้านล่างนะคะขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ แล้วทากาวในส่วนที่เราพับค่ะ แล้วนำไปติดกับส่วนด้านข้างของแกนกระดาษทิชชู่แบบนี้เลย ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ต่อไปนำกระดาษที่เราตัดเป็นเส้นๆมาค่ะ ทากาว แล้วนำไปติดด้านในของแกนกระดาษทิชชู่แบบนี้เลยนะคะ จะติดมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามความชอบของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปทากาวตรงส่วนที่เป็นปลายแหลมของไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ แล้วนำไปติดในแกนกระดาษทิชชู่แบบนี้เลย ผลงานของครูวาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีชื่อผลงานว่า จรวดท่องอวกาศ เด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตนเองกันด้วยนะคะ ครูว่าขอรบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายภาพผลงาน พร้อมทั้งคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของตนเองมาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูวาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ